พวกเราติดอยู่ในนี้เกือบสองชั่วโมง จนเข้าสู่ช่วงค่ำ ฝนถึงได้หยุดตก สิ่งที่พวกเราแปลกใจก็คือ ที่นี่ไม่มีพระทำวัดเย็น สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดสยอง ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งแคมป์มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เรื่องนี้ถูกส่งมาโดยคุณเปิ้ล โดยเล่าให้ฟังว่า เราและเพื่อนชอบไปตั้งแคมป์กันมาก ไปมาหมดทั้งทะเลและภูเขา อุทยาน หรือแม้แต่ทุ่งหญ้า ทุกครั้งที่มีเวลาว่าง เป็นต้องไปด้วยกัน โดยจะไปกันทั้งหมดห้าคน มีเรากับแฟน เพื่อนที่เป็นพี่น้องกันอีกสองคน และเพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งคน เอารถไปกันสองคัน การที่พวกเราได้เดินทางไปนู่นมานี่บ่อยๆ ทำให้เราได้พบเจอกับสิ่งใหม่ตลอดเวลา รวมถึงเรื่องแปลก เรื่องของผี วิญญาณ ความเชื่อต่างๆมากมาย พวกเราก็เอาตัวรอดมาได้เสมอ แต่ไม่มีครั้งไหนจะเหมือนตอนไปตั้งแคมป์บนเขานั่นได้เลย ทริปนี้เกิดขึ้นได้เพราะเพื่อนสาวของเราอกหัก เฮิร์ตหนักจนต้องเที่ยวเยียวยาจิตใจ แต่เราก็ไปกันหลายที่แล้ว คราวนี้เลยเลือกกันไปไกลหน่อย เป็นที่ที่ไม่ค่อยมีใครไปสักเท่าไหร่นัก พวกเราก็ถือว่าเป็นการสำรวจไปด้วยเลย เผื่อว่ามันจะสวย จะได้เอามาบอกต่อกันในกลุ่ม คนที่ชอบตั้งแคมป์เหมือนกัน เมื่อถึงวันเดินทาง เราเตรียมของกันครบพร้อม ฝนตอนนั้นก็ตกลงมาเล็กน้อย ในช่วงขับรถขึ้นเขาไปตามทาง แต่ว่าทางยังเป็นถนนลาดยางดีอยู่ ไม่มีอุปสรรคอะไร เจ้าหน้าที่ที่เราขับผ่านก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ให้แผนที่มาหนึ่งแผ่น และก็กำชับว่าอย่าออกนอกเส้นทางโดยเด็ดขาด เขาบอกว่าไม่ค่อยมีคนมา เจ้าหน้าที่เลยไม่ถูกส่งมาเยอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น จะดูแลให้ทั่วถึงค่อนข้างยาก เพื่อนร่วมตั้งแคมป์ที่อาจจะช่วยเหลือกันได้ ก็น้อยเกินไป เพราะฉะนั้นควรเคารพกฎอย่างเคร่งครัด คำเตือนแบบนี้พวกเราเคยได้รับมาก่อนแล้ว และส่วนมากก็ทำตามนั้น ยกเว้นแต่จะเจออะไรน่าสนุกหรือว่าน่าสนใจ ก็อาจจะมีเดินสำรวจกันเกินขอบเขตไปบ้าง แต่ก็เตรียมพร้อมตลอด เผื่อว่าเกิดหลงทางหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินอื่นๆ เมื่อมาถึงจุดกลางเต็นท์ที่เล็งเอาไว้ ในตอนนั้นก็บ่ายแล้ว ฝนยังคงตกปรอยๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้รอบข้างมืดกว่าความเป็นจริง พวกเราช่วยกันกางเต็นท์ไปได้สักพักหนึ่ง ก็เห็นว่ามันเป็นทางน้ำไหล ต้องพากันย้ายที่ และเมื่อกางแผนที่ดู สองพี่น้องม่อนกับมิว ก็เห็นจุดที่อยู่ริมผา ถ้าหากไปนั่งดูพระอาทิตย์น่าจะสวย ก็เลยอยากไปกางเต็นท์ตรงนั้น แต่มันก็เลยจากเขตที่เจ้าหน้าที่วงเอาไว้ ซึ่งเราเองก็ไม่เห็นด้วย แต่คนอื่นๆก็โหวตว่าอยากไป และมันก็เป็นที่สูงกว่าตรงนี้ด้วย จะได้หลบน้ำได้ ในตอนนั้นเสียงเดียวย่อมแพ้สี่เสียง พวกเราจึงเก็บของขึ้นรถ ขับตรงไปจุดตั้งแคมป์ใหม่ทันที ซึ่งดูในแผนที่มันก็เหมือนจะไม่ไกล แต่พวกเรานั่งรถมาเกือบครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ถึงสักที แฟนของเราขับต่อไปเรื่อยๆ เกือบชั่วโมง ยิ่งนานแสงก็ยิ่งหาย บรรยากาศรอบข้างยิ่งมืดครึ้ม แต่พวกเราก็ไม่ถึงสักที จนในที่สุดต้องจอดรถลงไปถามความเห็นม่อนที่ขับตามหลังกันมา ซึ่งม่อนก็ไม่ยอมแพ้ ลงไปเดินสำรวจทางแถวนั้น ก่อนที่จะวิ่งกลับมาเพราะว่าเจอวัดเก่า ซึ่งอาจจะมีพระหรือว่าคนอยู่ พวกเราจึงตัดสินใจว่าน่าจะแวะไปดู และก็ถามทาง เพราะถึงยังไงก็ไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้ว ทั้งหมดจึงยกขบวนไปที่วัดนั้นทันที เมื่อมาถึงหน้าวัด พวกเราก็รู้สึกใจหายวาบ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเอง เมื่อเห็นสภาพวัดทั้งเก่าทั้งโทรม เป็นวัดโบราณ ถ้ามองไม่ผิด หากออกไปทางขวามือของกำแพงวัด มันก็คือป่าช้า ส่วนทางซ้ายเป็นศาลาขนาดเล็ก ก็มองเห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่ม หันหน้ามามอง แต่พอรถขับเข้าไปใกล้มากขึ้น ถึงได้เห็นว่ามันเป็นรูปปั้นตากับยาย ขนาดเกือบเท่าคนจริง ตั้งสูงเด่นอยู่ข้างศาลา ทั้งสองหน้าตาดุร้าย ในตอนนั้นพวกเราก็สงสัยว่าปั้นเอาไว้ทำไม เมื่อขับเข้ามาถึงด้านใน อากาศก็ยิ่งเลวร้ายลง มีหมอกลงหนาทึบ มองทางข้างหน้าเกือบจะไม่เห็น ตอนนั้นเราคิดว่าน่าจะเป็นเพราะฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ หมอกจึงปกคลุมดอยเอาไว้ พวกเราลงจากรถพร้อมกัน โดยใช้ไฟฉายส่องทางข้างหน้า แล้วเดินตรงไปยังศาลาที่ผุพัง ในตอนนั้นกำลังจะถอดใจ ว่าคงไม่มีใครอยู่แน่ๆก็พอดีหันไปเห็นชาวบ้านคนหนึ่ง กำลังนั่งหันหลังอยู่ แฟนของเราก็เดินไปทักทายเป็นคนแรก ตาคนนั้นหันมา ซึ่งแกมีใบหน้าคล้ายกับรูปปั้นด้านหน้ามาก เราคิดไปว่าคงจะเป็นลูกหลาน และมาดูแลวัดต่อจากบรรพบุรุษ แฟนของเราเอาแผนที่ออกมาชี้ถาม ว่าจะไปตรงจุดตั้งแคมป์นี้ได้ยังไง ขับรถหลงทางมาตั้งหลายรอบแล้ว ตาคนนั้นชี้มือไปทางเหนือ เลยจากวัดไปหน่อยหนึ่ง แฟนก็บอกว่าขับมุ่งไปทิศนั้นแหละ แต่ไม่เจอสักที ซึ่งตาก็บอกว่าให้ลองขับไปใหม่อีกที ครั้งนี้ไปถูกแน่ๆ พวกเรามองหน้ากันด้วยความงงงวย กับท่าทางประหลาดของแก คิดแค่ว่า คงจะไม่ได้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้แน่ จึงเตรียมเดินกลับรถไปหาทางเอาเอง ในตอนนั้นเองฝนก็ดันตกลงมาอีกรอบ คราวนี้แรงกว่าเดิม ทำให้พวกเราออกจากศาลาไปไม่ได้ ต้องนั่งกระจุกรวมกันอยู่ในนั้น ซึ่งตาคนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว แกลุกเดินหายไปอย่างไม่บอกไม่กล่าว พวกเรานั่งอยู่ใต้ศาลานั้น แต่ก็ปรากฏว่าหลังคาของศาลารั่ว ซึ่งนั่งไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ม่อนกับแฟนของเรา จึงออกไปสำรวจรอบๆ แล้วก็เดินกลับมา บอกว่ายังมีโบสถ์อยู่ คนที่เหลือจึงวิ่งฝ่าฝนเข้าไปในโบสถ์ ก็เจอกับยายคนหนึ่ง นั่งหันหลังอยู่หน้าพระประธานองค์ใหญ่ แล้วแฟนก็กระซิบบอกว่า ตอนที่เดินมาดู ยังไม่เห็นยายคนนี้เลย ที่น่าแปลกก็คือ เสื้อผ้าของแกไม่เปียกน้ำสักหยด ทั้งๆที่ฝนตกแรงขนาดนี้ ซึ่งพวกเราก็คิดว่า อาจจะมีห้องอยู่ด้านหลังโบสถ์ หรือว่ามีทางเดินเชื่อม แกเดินมาทางนั้นก็เลยอาจจะไม่เปียก มิวได้เข้าไปคุยกับยาย แต่ยายก็เหมือนกับตา คือหน้าเหมือนรูปปั้นตรงทางเข้าอย่างน่าตกใจ แถมไม่มีมนุษยสัมพันธ์ ไม่พูดไม่จา มองทุกคนเฉยๆ จากนั้นก็ลุกเดินออกไป ในตอนนั้นไม่มีใครอยากอยู่ในวัดนี้ต่ออีกแล้ว แต่ก็ออกไปไหนไม่ได้ สภาพอากาศแบบนี้ การขับรถเป็นอะไรที่อันตรายมาก พวกเราติดอยู่ในนี้เกือบสองชั่วโมง จนเข้าสู่ช่วงค่ำ ฝนถึงได้หยุดตก สิ่งที่พวกเราแปลกใจก็คือ ที่นี่ไม่มีพระทำวัดเย็น ในตอนนั้นแฟนของเรากับสองพี่น้อง ก็อาสาไปขนของจำเป็นมาตั้งแคมป์ฉุกเฉิน แต่ไม่ได้เข้าไปในโบสถ์ เพราะรู้สึกไม่อยากล่วงล้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเรากับหนิง เพื่อนที่สนิทกัน ก็เดินดูรอบๆอีกครั้ง เราสองคนเดินไปทางด้านหลัง ล้อตามกำแพงวัดเพื่อไม่ให้หลง เดินเลยมาเรื่อยๆ จนถึงส่วนที่เป็นป่าช้า หนิงบอกว่าให้ดูตากับยายสองคนนั้น ซึ่งกำลังอยู่ในป่าช้า เราเองไม่อยากตื่นตระหนก ทำใจคิดว่าพวกเขาคงเข้าไปดูแลบริเวณวัดตามปกติ จากนั้นก็รีบหันหลังเดินจากมา และก็มาเจอพระรูปหนึ่งยืนมองอยู่ เราจึงเดินเข้าไปหา ท่านบอกว่าให้พวกเราออกไปจากที่นี่ซะ ด้วยการพูดน้ำเสียงที่แข็งกระด้างมากๆ หนิงรู้สึกโกรธที่คนเป็นถึงพระไม่ให้ความช่วยเหลือญาติโยมที่เดือดร้อน จึงได้เอ่ยปากตำหนิไป แต่พระรูปนั้นก็เอาแต่พูดว่า ให้ออกไปก่อนเที่ยงคืน ต้องออกไปก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น จึงทำให้หนิงเริ่มพูดจารุนแรงขึ้น แข่งกับเสียงของท่านที่พูดซ้ำไปซ้ำมา ใจของเราตอนนั้นคิดแล้วว่านี่มันไม่ปกติสุดๆ เราเคยได้ยินเรื่องผีมามาก ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความแปลกประหลาดแบบนี้ตลอด ตอนนั้นเราดึงหนิงออกมาจากตรงนั้น แล้วตรงกลับไปหาคนอื่นๆ ระหว่างที่เราเดินเลาะกำแพงวัดอีกด้านนั้น ฝั่งนี้จะมีการติดชื่อกับใบหน้าของคนตายเอาไว้ ตามแบบวัดอื่นๆ มองจากแสงไฟฉายที่สาดไปทั่ว เราก็สะดุดกับรูปของชายหญิงสองคน ที่หน้าตาเหมือนกับตาและยาย และมีข้อความบอกวันตาย ที่คำนวณคร่าวๆก็คือ ผ่านมาแล้วเกือบสิบปี เราสองคนมองหน้ากัน ในใจตอนนั้นต่างก็คิดเหมือนกันว่าเป็นผีแน่ๆ จึงจับมือกัน เรารีบวิ่งหน้าตั้งกลับไปที่เต็นท์ แต่ว่าวิ่งยังไง มันก็วนกลับมาทางเดิม ตรงที่พระสงฆ์ยืนอยู่ และท่านก็พูดว่า ออกไปจากที่นี่ก่อนเที่ยงคืน พูดทุกรอบที่เราวิ่งผ่าน วิ่งจนปอดจะหลุดออกมาจากอก ต้องหยุดหายใจและทบทวนกันอีกครั้ง คราวนี้เราใช้วิธีการตะโกนเรียก ซึ่งเพื่อนก็ขานรับ แต่เสียงที่ได้ยิน มันฟังดูแล้วไกลแสนไกล ทั้งที่อยู่ห่างกันแค่ด้านหน้ากับด้านหลังวัดเท่านั้น ในตอนนั้นเราจึงหลับตา พนมมืออธิษฐาน ขอให้ตัวเองหาทางกลับไปหาเพื่อนให้เจอ จากนั้นก็ลองเดินใหม่อีกรอบไปตามทางเดิม คราวนี้ไม่เจอพระสงฆ์ยืนตะโกนใส่หน้าแล้ว แต่กลับเป็นท่านที่กำลังเดินนำห่างไปไม่กี่เมตร พวกเราก็เดินตามไป เห็นแสงไฟวับวับแวมแวม และก็เห็นเพื่อนโบกมือเรียก จึงรีบวิ่งไปหา พร้อมกันกับพระที่หายไปอย่างกระทันหัน เราเล่าเรื่องให้คนที่เหลือฟัง ม่อนกับแฟนเราไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็ไม่ได้ขัดอะไร ส่วนมิวกลัวอย่างเห็นได้ชัด แต่ผู้ชายสองคนในกลุ่ม ยังยืนยันว่าจะพักกันที่นี่ การยกของขึ้นลงมันไม่สนุก และก็เสียเวลามากด้วย สู้นอนแล้วขับรถหาจุดหมายตอนพระอาทิตย์ขึ้นจะดีกว่า ก็เป็นอีกครั้งที่เสียงของเราไม่มีความหมาย คืนนั้นพวกเรานั่งล้อมวงกันกินอาหาร ทั้งตายายและพระไม่ปรากฏตัวออกมาเลย ม่อนออกไปเดินดูรอบๆ ก็เห็นในกุฏิมีแสงเทียน แต่เขาไม่ได้ไปรบกวน เพียงแค่รู้ว่ามีพระอยู่ ไม่ใช่ผีสางที่ไหน เขาก็เดินกลับมา พวกเรานั่งคุยกันอีกเล็กน้อย ด้วยความไม่มีอะไรทำ สัญญาณมือถือก็ไม่มี เราก็เลยเข้านอนเร็วกว่าปกติ มิวนอนกับหนิง ส่วนม่อนนอนคนเดียว เราไม่แน่ใจนักว่าตอนนั้นเป็นช่วงเที่ยงคืน หรือว่าตีหนึ่งแล้ว แต่ไม่น่าจะดึกเกินไปกว่านี้ เราได้ยินเสียงฝีเท้าของคนวิ่งผ่านเต็นท์ ดังถึงขนาดทำให้เราสะดุ้งตื่น เพราะน่าจะมากันหลายคน เรากับแฟนพรวดพราดลุกขึ้นนั่ง กลัวที่จะออกไปดู แต่ก็อยากรู้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น เพราะมีเสียงขู่กรรโชก และเสียงตะโกนกรีดร้องตามมา คล้ายๆกับว่ามีโจรมาบุกปล้น ม่อนส่องไฟกระพริบมาที่เต็นท์ เราส่องไฟกลับเป็นสัญญาณ ว่าได้ยินเสียงเหมือนกัน พวกเราเปิดเต็นท์ออกมาด้วยความเงียบเชียบ แสงไฟกราดไปมาอยู่ห่างออกไปแถวกุฏิของพระ ชัดเจนว่ามีการขู่ปล้น พวกเราต้องคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อ เพราะแจ้งตำรวจหรือขอความช่วยเหลืออื่นๆไม่ได้ ยังไม่ทันทำอะไรดี ก็มีเสียงคล้ายเสียงปืน ดังขึ้นหลายนัดติดกัน พวกเราหมอบกลับเข้าไปในเต็นท์เหมือนเคย เพราะกลัวว่าโจรมันจะวิ่งย้อนมาทางนี้ แต่เสียงต่างๆกลับเงียบหายไป ตอนนั้นแฟนคิดว่ามันคงวิ่งออกไปอีกทาง ซึ่งพวกเราไม่มีใครฉุกคิดเลยว่า ทำไมโจรถึงเลือกปล้นพระในป่าแบบนี้ ที่ไม่น่าจะมีเงินเยอะเท่าไหร่ ทั้งๆที่พวกเราก็นอนกันอยู่ และพวกมันก็วิ่งผ่านไปเฉยๆ โดยไม่ย้อนกลับมาเสียด้วย เรารีรอกันอยู่เกือบสิบนาที ถึงได้มุดออกมาจากเต็นท์เพื่อออกไปดูเหตุการณ์ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่า ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ทุกอย่างปกติดี ไม่มีเลือด ไม่มีคน ประตูกุฏิปิดเรียบร้อย ตากับยายและพระก็หายเงียบ ทั้งที่สิบนาทีก่อน เรายังได้ยินเสียงตะโกน และกรีดร้องของพวกเขาอยู่เลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก จนรู้สึกเหมือนฝันไป แต่คนห้าคนจะฝันเหมือนกันก็เป็นไปไม่ได้ ม่อนกับแฟนของเราเริ่มกระสับกระส่าย นึกถึงสิ่งที่เรากับหนิงเล่าให้ฟัง พวกเรากลับมาที่เต็นท์ ยังไม่ได้คิดว่าจะเอายังไงกันต่อ ก็ได้ยินเสียงวิ่งตึงตังผ่านหน้าเต็นท์ไปอีกครั้ง และเสียงตะโกนประโยคเดียวกับเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน ตามด้วยเสียงปืน แล้วทุกอย่างก็เงียบหายไปอีก ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเป็นอย่างไร ที่แน่ๆ มันไม่น่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์ พวกเรารีบออกจากเต็นท์เพื่อเก็บของ ทั้งๆที่ตัวยังสั่น มือไม้สั่น ขนหัวลุกไปหมด ระหว่างนั้นก็ระแวงไปด้วยว่า ขบวนผีจะวิ่งผ่านมาอีกรอบหรือไม่ เรียกได้ว่าพวกเราโยนของทุกอย่างขึ้นหลังรถแบบส่งๆ ทุกอย่างทับถมเต็มกันไปหมด แต่ก็ช่วยให้เก็บเสร็จภายใน สิบห้า นาที แต่ก็เกิดเหตุเคราะห์ซ้ำกรรมซัด รถก็ดันมาสตาร์ทไม่ติด น่าจะเพราะโดนฝน หรือไม่ก็ใช้งานหนัก แบตเตอรี่รั่ว และก็เป็นทั้งสองคันเลยด้วย ตอนนั้นพวกเราสติแตกกันเป็นอย่างมาก พยายามซ่อมรถทุกวิถีทางที่ทำได้ แต่ก็ไม่ทัน เพราะว่ามีเสียงวิ่งดังขึ้นอีกครั้ง พวกเราเองก็วิ่งเหมือนกัน แต่ว่าวิ่งไปหลบหลังพงหญ้ารกๆ บริเวณแถวนั้นแทน จากนั้นก็เหลือบตาขึ้นมามอง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โจรพวกนั้นเหมือนกับคนเป็นๆทุกอย่าง แต่พวกมันไม่มีหน้าตา ทุกอย่างราบแบนไปหมด แต่กลับมีเสียงพูดออกมาได้ ตัวพระออกจากกุฏิมา ส่วนตากับยาย ถูกลากมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ถูกยิงล้มต่อหน้าต่อตาของพวกเรา ทุกคนกรีดร้องด้วยความสยดสยอง ทำให้กลุ่มโจรหันมา ต่างคนก็ต่างกลัว และก็พากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง แฟนเราจับมือเราวิ่งไปตรงที่เขาคิดว่าเป็นทางออก เราก็ลากหนิงมาด้วย ส่วนสองพี่น้องไปอีกทาง แต่เมื่อหันกลับไปมองอีกที กลับไม่เห็นอะไรตามพวกเรามา พวกเราหลงอยู่ท่ามกลางความมืด มีเพียงแสงจันทร์กับแสงดาวสองทาง เราสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้า ถ้าไม่ใช่ต้นไม้ก็จะต้องเป็นคนอย่างแน่นอน ตอนนั้นหนิงดีใจอยากจะวิ่งตามไป แต่เราก็รั้งเอาไว้ แต่หนิงก็ไม่ยอม สะบัดมือของเรา แล้วออกวิ่งเข้าไปหาร่างนั้น คล้ายๆกับคนเสียสติ ที่เห็นอะไรก็อยากจะคว้าเอาไว้ก่อน เป็นความหวังครั้งสุดท้าย แต่พอเข้าไปใกล้ หนิงก็กรี๊ดแล้วเป็นลมหมดสติไปเลย ชายคนที่หนิงเห็นนั้น ก็คือตาที่วัดนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้กลับมีหน้าตาเละสยดสยอง ตาถลน หันมามองเราแล้วแสยะยิ้ม เราไม่ได้วิ่งหนี ไม่ใช่เพราะว่าไม่กลัว แต่มันกลัวจนขยับไม่ได้ ตัวชาไปหมด ตอนนั้นแกเดินจากไปช้าๆ พลางหันกลับมามองเป็นระยะ แฟนที่ยังพอมีสติอยู่บ้าง บอกว่าผีกำลังพยายามจะนำทางหรือเปล่า แฟนก็เลยอุ้มหนิงที่ยังไม่ได้สติ แฟนก็เลยอุ้มหนิงที่ยังไม่ได้สติ แล้วเดินตามกันมาจนถึงวัด จากนั้นตาก็หายไป สองพี่น้องนั่งกอดเข่าซุกหน้าอยู่ พอพวกเราเดินเข้าไปใกล้ ก็ตกใจกลัว ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมามอง เราต้องย้ำหลายครั้งว่าเราไม่ใช่ผี จากนั้นพวกเราก็ไปลองสตาร์ทรถกันอีกรอบ คราวนี้รถมันก็ติดเหมือนไม่เคยเสียมาก่อน พวกเราจึงขึ้นบนรถแล้วขับออกมาทันที ก่อนที่จะพ้นเขตวัด เราหันกลับไปมอง ก็เห็นพระและตากับยายโบกมือให้ ลักษณะมือแข็งทื่อ และทั้งสามคนไม่มีเท้า มีแต่เลือดไหลทะลักอาบร่างเต็มไปหมด น่าจะมาจากแผลถูกยิงที่ลำตัว เราขับออกมาให้พ้นจากเขตวัด แล้วจอดรถนอนข้างทาง จนกระทั่งถึงเช้า มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตามหา เขารู้ว่าเราต้องอยู่แถวนี้ เพราะผู้ที่ตั้งแคมป์ก่อนหน้าเราหายไป ส่วนมากจะแวะที่วัด แล้วโดนผีหลอกกระเจิดกระเจิงกันทั้งนั้น เมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เล่าให้ฟังว่า วัดนั้นมีอายุเกือบร้อยปีแล้ว แต่เหตุโจรปล้นเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อน ตากับยายคือคนคอยดูแลวัดและพระ เพราะมาอาศัยข้าวกิน ตอนโดนยิงแกไม่ได้ตายสนิท ไอ้พวกโจรมันก็ชะล่าใจ ทั้งสองเลยหยิบปืนมายิงสวน ตายกันยกแก๊ง ทุกคนที่ตายคืนนั้นมีกรรมร่วมกัน และวิญญาณก็ติดอยู่ที่นั่น นับตั้งแต่นั้นมา แม้ว่าจะสร้างรูปปั้นตากับยายเอาไว้แก้เคล็ด ขู่ขวัญไม่ให้ใครขับเข้าไป แต่ก็ยังมีคนหลงเข้าไปอยู่ดี